Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทยซันนี่ ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ เปิดตัวโรงเรียนสำหรับแรงงานข้ามชาติ เผยแพร่ความรู้ด้านสุขศึกษา หมายเลข เอ อาร์ ซี แบบใหม่ต้องทำเรื่องเปลี่ยนบัตรประกันสุขภาพใบใหม่ด้วย ข้อควรระวังสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ในการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค โครงการ Book and Host หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้รับรางวัลออกแบบของญี่ปุ่น เปิดตัวโรงเรียนสำหรับแรงงานข้ามชาติเผยแพร่ความรู้ด้านสุขศึกษา
รัฐบาลเมืองไทเปจัดพิธีเปิดโรงเรียนสำหรับแรงงานข้ามชาติในไทเป โรงเรียนสำหรับแรงงานข้ามชาติไม่ได้เป็นโรงเรียนที่มีวิทยาเขตแน่นอน แต่ใช้วิธีการเรียนตามสถานที่จริงและการเรียนแบบออนไลน์ โดยโรงเรียนสำหรับแรงงานข้ามชาติจะนำความรู้ด้านการป้องกันการตั้งครรภ์เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการแพทย์ในครอบครัว
หมายเลข เอ อาร์ ซี แบบใหม่ต้องทำเรื่องเปลี่ยนบัตรประกันสุขภาพใบใหม่ด้วย
ช่วงที่ผ่านมามีแรงงานข้ามชาติได้ขอหมายเลข เอ อาร์ ซี ใหม่ และทำการประกันสุขภาพ และได้รับการปฏิเสธกลับมา สำนักประกันสุขภาพบอกว่า ถ้าต้องใช้หมายเลขใหม่ต้องทำบัตรประกันสุขภาพ เจี้ยนเปา ใบใหม่ด้วย โดยการเปลี่ยนบัตรประกันสุขภาพใบใหม่นั้น ต้องใช้เงินค่าบริการ สองร้อย ดอลลาร์ไต้หวัน แต่หากใช้หมายเลขเดิมในการทำประกัน ก็จะสามารถใช้บัตรประกันสุขภาพใบเดิมได้
ข้อควรระวังสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ในการคุ้มครองสิทธิผู้บริโภค
รัฐบาลไต้หวันแจกคูปองกระตุ้นเศรษฐกิจ ห้า เท่า รณรงค์ให้ประชาชนจับจ่ายใช้สอย ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ที่เข้าเงื่อนไขก็สามารถสมัครได้ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองชี้แนะสิทธิผู้บริโภคให้แก่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ ยกระดับความรู้แก่ผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่
โครงการ Book and Host หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้รับรางวัลออกแบบของญี่ปุ่น
วันฟอร์ตี้ จัดกิจกรรม Book Host หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่วยแรงงานข้ามชาติปรับตัวให้เข้ากับสังคมไต้หวัน ส่งแบบเรียนภาษาจีนให้แก่แรงงานข้ามชาติโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย แรงงานข้ามชาติสามารถนำความรู้ที่เรียนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และการออกแบบเช่นนี้ได้รับรางวัลการออกแบบจากญี่ปุ่นด้วย